ขึ้นต้นนะคะ ขึ้นโซ่2หลังจากนั้นนะคะจิ้มไปในโซ่แรกแล้วทำ single crochet 10 ครั้ง 1 2 3 4 หลังจากครบ10นะคะจิ้มไปที่โซ่แรก นะคะแล้วทำ slip stitch หลังจากนั้นเปลี่ยนไหม ไหมสีที่ทำกลีบขึ้นมานะคะ ลากไหมผ่าน yarn over ผ่านออกมา ดึงไหมเส้นเก่าให้ตึงนะคะทำโซ่3ผ่านหัวเข็ม1ครั้งจิ้มไปที่โซ่แรกนะคะจะเห็นว่าถ้าเราจิ้มเป็นลงไปเป็นอย่างนี้จะเห็นเป็นเส้นคู่นะคะปกติเราจะถักกันแบบนี้ นะคะนี้ให้ ผ่านหัวเข็ม1ครั้งจิ้มไปที่เส้นนะคะ ข้างหน้าเราที่ติดกับตัวเรา เขาจะเรียก front loop นะคะ มันจะมีเส้นคู่นะคะเส้นหน้ากับเส้นหลัง นะคะ จิ้มอันนี้ให้เห็นชัดๆนะคะจะมีเส้นหน้ากับเส้นหลังเส้นที่ใกล้ตัว front loop เส้นหลังคือ back loop ให้ทำ front loop ก่อนนะคะ ที่หลักแรก จิ้มไปที่เส้น front ก็คือติดเรานะคะ front นะคะแล้วทำ double crochet พันหัวเข็ม1ครั้งปลดทีละ2จนหมดทำ3 double crochet ค่ะ หลังจากนั้นทำ3โซ่ นะคะ ลงไปจิ้มที่ ถัก นะคะ front loop ในหลักถัดไป ทำ slip stitch แบบนี้นะคะ ทำโซ่3นะคะจิ้มไปใน front loop หลักถัดไป ทำ3 double crochet ได้3 double crochet ทำ3โซ่ จิ้มที่ front loop หลักถัดไปทำ slip stitch ทำอย่างนี้ไปจนครบรอบนะคะ ค่ะ ครบรอบจะได้5กลีบตอนนี้เรามาที่กลีบสุดท้ายนะคะทำ3โซ่ จิ้มลงไปเราจะเห็นมันจะมี2โซ่เหลือนะคะจิ้มไปที่โซ่ ถัดไปนะคะแล้วทำ double crochet 3ตัว ตามด้วย3โซ่นะคะ แล้วจิ้มที่ front loop สุดท้ายนะคะที่เหลือหลักสุดท้ายที่เหลือ slip stitch ออกมา เราจะได้กลีบดอกชั้นแรกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะทำชั้นต่อไป ที่ back loop ที่เหลือข้างหลังนะคะ ให้ตัดไหมสีเขียวได้เลยนะคะ ในการเริ่มทำนะคะ back loop ข้างหลังนะคะให้ทำโซ่หนึ่งก่อนหลักแรกจะอยู่ระหว่าง ข้างหลังของกลีบที่1พอดีนะคะให้เราสอดลงไปนะคะแล้วก็ slip stitch นะคะหลังจากนั้นทำโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้งทำ triple crochet นะคะ คือพอ2คอนะคะสอดลงไปที่หลักถัดไปซึ่งจะเป็นหลักที่อยู่ระหว่างกลีบพอดีนะคะ ทำคอ2คอหรือ triple crochet นะคะ4ตัว แล้วทำโซ่4ลงไปนะคะ slip stitch ในหลักถัดไป นะคะเราก็จะได้กลีบนะคะชั้นที่2นะคะที่อยู่ระหว่างกลีบดอก ที่1กับกลีบที่2ในชั้นแรกนะคะทำอย่างนี้สลับไปนะคะจนจบแถวนะคะทำโซ่4ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะจิ้มในหลักถัดไป นะคะ ทำพอ2คอหรือ triple crochet นะคะ4ตัว นะคะ ใครอยากได้ดอกใหญ่นะคะก็ให้เพิ่มขนาด จำนวนนะคะเอง นะคะ แต่จะเป็นหลักนะคะ พอเสร็จแล้วได้โซ่4นะคะจิ้มในหลักถัดไปนะคะ แล้วทำ นะคะ slip stitch นะคะอันนี้จะเป็นหลักนะคะในการทำกลีบดอกไม้2ชั้น นะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบรอบ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ ดอกไม้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะเป็นดอกไม้ที่มีกลีบสองชั้น นะคะ สามารถนำไปตกแต่ง งานชิ้นงานได้นะคะ ลองถักกันดูนะคะ